ครับสวัสดีครับนี่เจอกันครับวันนี้นำเสนอตัวเช็คซ่อมเมนบอร์ดแอร์บ้านนะครับ MITSUBISHI Heavy Duty นะครับมีปัญหา เพื่อนช่างเราเอามาซ่อมนะครับมีแจ้งว่าพัดลมหมุนเบานะครับ เปิดติดปรับ speed ไม่ได้พัดลมหมุนเบา นะครับ รีโมทเข้ามานี้บางทีรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวกดปิดกดเปิดนะครับบางทีรุ่นนี้ ถ้าไปกด High Power นะครับเนี่ย ตัวโหมดพัดลมจะหายนะครับ ต้องกดตัว High Power ตัวนี้ใหม่ด้วยนะครับบางที ถึงจะปรับ speed พัดลมได้นะหนึ่ง สอง สาม ตั้งไว้ High แล้วกันกดออก ดูเมนบอร์ดประมาณนี้ เทอร์มิเตอร์ต่างๆนะครับนี่น้ำแข็งแล้วก็ thermo ตัวจับอุณหภูมิเซนเซอร์อุณหภูมิ รุ่นนี้ก็มีรีเลย์ตัวใหญ่ สำคัญ ไอ ซี supply ก่อนแล้วกัน ภาคจ่ายไฟเบอร์นี้นะครับเผื่อใครต้องใช้ ไอ ซี ตัว ตัวนี้ regulate แล้วมันเดี๋ยวกัน ตัวนี้ regulate ห้าโวลต์มั้งครับ แอล แปด อาร์ ศูนย์ ห้า ดี นี่นะ เดี๋ยวนะ switching อยู่ไหนเนี่ย switching อยู่นี่อ๋อ เดี๋ยวนะ อยู่ข้างล่างหรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน ดูว่าตัว ไอ ซี เมื่อกี้เดี๋ยวดูกัน มันมีหลายรุ่นนะบางทีซ่อมๆก็สับสนกันนะ อ๋ออยู่นี่ ไฟ ซี สามร้อยอยู่นี่ อ่ะตัวนี้นะครับเบอร์นี้ จี ซี Regulate ไอ ซี Switching นี้นะครับ อ่ะ A อะไรเนี่ย A หนึ่ง หนึ่งหกเก้านะครับ A หนึ่งหกเก้า A หนึ่งหกเก้า C printer ตัวนี้ C printer จะตัวใหญ่นะ ตัวนี้ร้อยไมโครนะ ร้อยไมโครสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ อ่ะมาดู C capacitor ที่ ควบคุมความเร็วอ่าเป็น C start อ่าพัดลมนะครับพัดลม หรือมอเตอร์พวงกระรอกนั่นแหละ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับ ห้าร้อยโวลต์นะครับตัวนี้ จริงๆสี่ร้อยโวลต์ก็ใส่ได้นะครับ ไม่ต้องถึงห้าร้อยโวลต์ อ่ะนี่มาเช็คค่าก่อนแล้วกันเอาง่ายๆวัดค่าปลาครับไม่ต้องอะไรมาก เพราะว่า เพื่อนช่างเราเช็คมาแล้วว่าปรับ ปรับได้แต่ความเร็วมันเท่าเดิมนะครับ ความเร็วไม่เพิ่มเอง อย่าไปอย่าไปพยายามไปซ่อมอะไรมากมายบางที ซ่อมแค่อาการที่เป็นนะครับ วัดตั้ง มัลติมิเตอร์ดิจิตอลเป็นวัด capacitor นะครับ วัดดูก่อนนะไมโครแห้งไหมเพราะว่าลูกค้าเปิดหมุนอยู่นะครับแต่หมุนเบา หมุนเบาทุกเบอร์ปรับบางทีก็มีขึ้นอยู่ แต่ไม่แรงมากนะครับ วัดจุดนี้ จะวัดยากอยู่นะ มันจะติดเคลือบอยู่นะครับบางทีต้องระวัง ห้าร้อยสี่สิบเก้านะครับ ไม่ถึงไมโครนะ โอเค อ่ะเดี๋ยว ขอแรงบักกงบักกีออกนะครับเปลี่ยนตัวใหม่ดูนะครับ เราวัดค่าอีกทีนะครับ ดูที่กล่องไหลนะครับมีหลายเบอร์หลายสาย หนึ่งจุดห้า สองไมโครมีตัวนี้นะครับ หนึ่งจุดห้า พอดี ได้สี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ วัดเลยที่ขานะครับ ตัวนี้จะเป็นขาแบบลงปิ้นนะครับ ถ้าไม่มีก็แบบสายนะครับแล้วแต่มีนะครับมีแบบไหนก็เอาแบบนั้น เพราะว่า บางทีก็เป็นการซ่อมด่วนนะครับ วัดแล้วนะนี่ หนึ่งจุดห้า โอเคเดี๋ยวบักกี้หัวแรงแป๊บนึงนะครับ โอเคบักกี้นะครับ โอเคแล้วก็ล้างวงจรด้วยทินเนอร์ สาม เอ นิดนึงนะครับ โอเค ล้างสายผ่านๆนะครับ โอเค ปิ๊งปิ๊ง โอเคบางอย่างก็ถ่ายพยายามถ่ายไว้นะครับเพื่อ เพื่อใครมีปัญหามันจะได้ เอาไว้ดูได้นะครับบางที ก็พยายามถ่ายภาพ supply ไว้ให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นรีเลย์สิบสองโวลต์ก็เป็นตัวรุ่นนี้ฮะ เป็นโอมรอนนะ โอเคตัวนี้สั่งคอมเพรสเซอร์นะครับ ไฟเข้า ตามขาวนี่นะ ดูกันดูกันเข้าจุดไหน เข้าฟิวอ๋อสีดำไปคอมนะ ที่เข้านี่นะครับเดี๋ยวลองต่อจำดู ขาวเป็น N แน่นอนละ ดำน่าจะไปคอมเพรสเซอร์นะ ลอง ลองต่อผ่านโหลดดูกัน ลองต่อนะครับ เปิดนะครับ ปิดมีปี๊บนะไฟเขียวไม่ขึ้นเนาะ ไฟ แอล อี ดี ไม่ขึ้นแต่เปิดได้ วัดไฟดูกัน มันจะตัดก่อนไหมเนี่ย บางทีก็ซ่อมแค่ตามอาการนะ แต่ แอล อี ดี นี่ต้องไล่อีกทีนะครับ ขามอเตอร์จุดนี้นะครับบางทีมันจะตัดก่อนหรือเปล่า สองร้อยยี่สิบสองโวลต์นะครับ จะวัดยากหน่อย โอเค ติดแล้วครับ ติดอยู่แต่ไฟ power ไม่ติด โอเค ใช้ได้ครับใช้ได้ ประมาณนี้นะครับ บางทีซ่อมด่วนก็ไม่ได้เช็คหมดนะครับ พยายามซ่อมตามอาการนะครับยังไงก็ช่วยตามกด subscribe และแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่างแมนในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ